สวัสดีค่ะ จะมาคุยเรื่องการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ การทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะสำหรับผิวหน้านะคะ จะมาแนะนำสบู่ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ สบู่ริซด้าโซฟนะคะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากสเต็มเซลล์กุหลาบญี่ปุ่นนะคะ ที่ช่วยปรับผิวหน้าให้ดูกระจ่างใสไร้สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวฟองเขายังเป็นแบบนี้นะคะ จะล้างหน้าให้ดูนะคะ ตัวฟองของเขานะคะ นี่นะคะ ตัวฟองของเขายังนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็หอมด้วย และตัวนี้นะคะยังช่วยปกป้องผิวจากสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดริ้วรอยด้วยเนาะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด่างดำดีมากขึ้นเลย ตัวนี้ก็ยังมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ ที่ทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ อยากจะล้างหน้าตลอดจังนุ่มจังเลย มาล้างหน้ากันนะคะ นี่นะคะ ผิวล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกได้ว่าผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึงเลยนะคะสำหรับคนที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ไว้ใจเรานะคะ สบู่ริซด้าโซฟค่ะ 1 ก้อนแค่89 บาท 2 ก้อน 178 บาท 3 ก้อนนะคะ 267 บาท 267 บาท ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีตั้งแต่เริ่ม 3 ก้อนนะคะ 5 ก้อนแถม 1 ก้อน 445 บาทนะคะ 10 ก้อนแถม 3 ก้อน 890 บาท มีของแถมให้นะคะ 12 ก้อนแถม 4 ก้อน 1,000 บาท มีของแถมให้ส่งฟรีปลายทางไม่เก็บเพิ่มค่ะ แถมยังมีตัวนี้นะคะ กันแดดณัชชาเป็นตัวทดลอง 290 บาทนะคะ แถมสบู่วิงโซฟรี 1 ก้อนนะคะ แค่ 290 บาท ส่งฟรีปลายทางนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้คือ 500 บาทแพ็คคู่นะคะ ตัวนี้ 500 บาทนะคะ ส่งฟรีแถมสบู่วิงอีก 1 ก้อนนะคะ ร้านนี้มีแต่ของแถมโปรฟรีนะคะ ขอบคุณค่ะ